สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องมหายุทธหยุดพิภพนะครับก็มาเจอกันในเล่มที่ ยี่สิบเอ็ด ในบทที่ สิบสอง นะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วทางรีต้งของเรา ก็ อ่าเขาเรียกอะไรอะ ไล่ให้ผู้บัญชาการปีศาจเทียนหลงกลับไปนะเพราะว่าก็กลัวปะทะกันแล้วจะโดนอ่าฝั่งอื่นจัดการแล้วก็บอกเดี๋ยวจะเจอกัน ในตอนที่ประตูเปิดนะเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ บท ที่ สิบสอง ก่อนพายุมา วิกฤตการณ์ของกองทัพสายฟ้าฟาดนั้นก็ได้หายวับไปกับตาหลังจากที่พวกเทียนหลงชัง เทียนหลงนั้น ช่างความคิดและเลือกที่จะถอนตัวจากไปเมื่อเผชิญหน้ากับการต่อต้านที่เต็มไปด้วยประสิทธิภาพของหลินโต้งและเสี่ยวเหยียนแต่ทั้งสองพี่น้องก็ทราบว่าเรื่องนี้นั้นได้เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเทียนหลงตัดสินใจถอนตัวเนื่องจากร่างจริงกำลังฝึกยุทธเมื่อไรที่เวลามาถึงความโกรธของเขาคงจะกวาดไปทั่วอย่างที่น่ากลัวราวกับสายฟ้าแห่งสวรรค์ฟาดลงมาเลยทีเดียวทว่าถึงนี่ไม่ใช่ทางออกที่ดีสำหรับปัญหานี้พวกเขาก็ไม่คิดยอมจำนนให้กับเทียนหลงสิ่งที่ส่งผลให้เกิดความขัดแย้งระหว่างทั้งสองฝ่ายนอกจากนี้เทียนหลงยังกล้าข่มขู่ขอวิชามังกรมรกตเทวะของหลินโต้งยิ่งทำให้ปัญหาขัดแย้งยิ่งบานปลายไปกันใหญ่ ในเมื่อไม่สามารถพูดจากันดีๆได้พวกเขาก็พึ่งพาวิธีที่ดั้งเดิมที่สุดนั่นก็คือกำปั้นคืออำนาจจอมยุทธขุมพลังจ้วนหลุนถือว่าเป็นลำดับต้นๆของโลกเลยก็ว่าได้และความแข็งแกร่งของพวกเขานิยามได้ด้วยคำว่าอสูรกายไม่ว่าจะอยู่ที่ใดก็ตามในดินแดนตงเฉียนประมุขยอดสำนักที่มีความแข็งแกร่งคล้ายคลึงกันแม้ว่าหลินต้งและเสี่ยวเหยียนจะมีขุมพลังมากขึ้นกว่าแต่ก่อนแต่ก็ยังยากสำหรับพวกเขาที่จะต่อสู้ในลักษณะเช่นนี้ถึงจะไม่รู้สึกกลัวเหมือนเดิมแต่ก็ยังเป็นปัญหาอันใหญ่หลวงแน่นอนว่าด้วยนิสัยของพี่น้องหลินไม่คิดจะซ่อนตัวเมื่อมีปัญหาเมื่อปัญหาได้เข้ามาปะทะจอมยุทธขุมพลังจ้วนหลุนจัดการยากก็จริงทว่าก็ยังไม่ถึงขั้นที่ทั้งสองต้องจะหนีตายอย่างน่าสังเวชตอนนี้ที่สามารถทำได้ก็คือรอกลเม็ดที่เทียนหลงจะเอามาใช้ สันติภาพกลับสู่เทือกเขาเล่ยหยวน นั่นเป็นเพียงความตึงเครียดบนพื้นผิวที่คลายลงเท่านั้นทุกคนรู้ถึงความขัดแย้งระหว่างกองทัพสายฟ้าฟาดและกองทัพมังกรโลหิตเห็นได้ชัดว่าอีกฝ่ายคืออสูรกายที่แข็งแกร่งมานานดังนั้นคนส่วนใหญ่จึงมองว่าฝั่งหลินโต้งที่ทำให้เกิดความขัดแย้งนี้เป็นเรื่องที่ไม่สมควรเลยแม้แต่ซูจงสุดท้ายก็ยังเลือกที่จะสวามิภักดิ์ให้กับกองทัพมังกรโลหิตที่ทรงพลังทว่าผู้บัญชาการปีศาจของกองทัพสายฟ้าฟาดคนใหม่ตัดสินใจปะทะกันจังๆทั้งที่ตำแหน่งของเขายังไม่มั่นคงการกระทำดังกล่าวโง่ซะยิ่งกว่าโย่อย่างไม่น่าเชื่อในสายตาของคนหลายคน แต่ไม่ว่าข่าวลือจะสะพัดไปภายนอกมากแค่ไหนกองทัพสายฟ้าฟาดก็ยังคงนิ่งไร้การเคลื่อนไหว นอกจากนี้ที่น่าแปลกใจก็คือคนจากกองทัพมังกรโลหิตที่ถอยกลับไปในวันนั้นไม่ได้มีการเคลื่อนไหวเพื่อโจมตีเลยความเงียบที่ผิดปกตินี้คนส่วนมากก็อึ้งไปมีเพียงเฉพาะคนที่มีเครือข่ายข่าวสารเชื่อมโยงจะรู้ว่าเทียนหลงกำลังเข้าสมาธิดังนั้นเขาจึงไม่มีเวลาในการสะสางปัญหากับกองทัพสายฟ้าฟาด บางคนที่มีความสุขกับความทุกข์ของคนอื่นก็รู้สึกเสียใจต่อสถานการณ์นี้มากแต่ไม่นานพวกเขาก็หัวเราะอย่างเย็นชาชัดเจนว่าพวกเขาตระหนักว่าสันติภาพไม่มีทางคงอยู่ได้นานอีกหนึ่งเดือนจะมีการเปิดคลังสรรพวุธขึ้นเวลานั้นเทียนหลงจะออกจากการฝึกยุทธอย่างแน่นอนโชคร้ายของกองทัพสายฟ้าฟาดก็จะเริ่มต้นขึ้นถึงเวลานั้นผู้นำกองทัพสายฟ้าฟาดอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่ง ห้องโถงเทือกเขาเลื่อยหยวน มีข่าวลือว่าเทียนหลงกำลังฝึกยุทธ ไม่แปลกใจเลย ว่าที่วันนั้นเข้ามานั้นก็เป็นร่างแยกของเขาเซียวเหยียนมองไปที่หลินตงพูดพร้อมขมวดคิ้วหลังจากได้ฟังรายงานของผู้ใต้บังคับบัญชาหลินตงพยักหน้ามองไปที่ใบหน้าฉายความกังวลของกลุ่มเฉินทงแล้วก็ส่งยิ้มให้ ทุกคนกลับไปทำหน้าที่ของตัวเองก่อนเถอะเทียนหลงอาจจะตั้งรับได้ลำบากหน่อยแต่การทำลายกองทัพสายฟ้าฟาดก็ไม่ใช่เรื่องง่ายหรอก จอมยุทธหลายคนในกองทัพมองรอยยิ้มบนใบหน้าอ่อนเยาว์ของหลินตงชายคนนี้ทำราวกับไม่เคยกลัวอะไรเลยแม้จะเผชิญหน้ากับศัตรูที่ฝากความน่าสยดสยองไว้ให้อย่างเทียนหลง เฮ้อในเมื่อนายท่านหลินต้งบอกแบบนี้ก็ไม่มีอะไรที่เราต้องกังวลความสามารถของท่านอยู่ไกลเกินความคาดหมายของเรานักเฉินทงเหลือบมองคนอื่นๆและยิ้มบอกคนอื่นพยักหน้าหลังจากได้ยินในสายตาของพวกเขานั้นชายหนุ่มที่ยิ้มแย้มคนนี้กินลึกนักบางทีเขาอาจจะมีความมั่นใจในการจัดการกับเทียนหลงก็เป็นได้จากนั้นคนในห้องโถงก็รายงานหน้าที่ของพวกเขาก่อนที่จะแยกย้ายกันกลับไป พี่ใหญ่เราควรทำยังไงดีสาเหตุที่เทียนหลงเข้าสมาธิน่าจะเกี่ยวข้องกับคลังสรรพวุธละมั้งเราควรไปที่นั่นไหมเซียวเหยียนมองไปที่หลินตงถามขึ้นหลังจากผู้คนออกไปหมดแล้ว ทำไมเราจะไม่ไปล่ะหลินต้งหัวเราะเบาๆแม้ว่าเขาไม่ค่อยสนใจอาวุธล้ำฟ้าธรรมดาในคลังสรรพวุธแต่เขาสนใจตัวคลังสรรพวุธโบราณที่มีชื่อว่าโถงฟ้าพิศวงอย่างมากนี่เป็นอาวุธล้ำฟ้าขั้นเทพบรรพกาลลำดับที่สิบและเป็นวัตถุที่ไม่ธรรมดาแน่นอนว่ามันจะเป็นอาวุธที่ทรงพลังในการต่อสู้สูงสุดถ้าเขาได้มาครอบครอง มีผู้บัญชาการใหญ่ที่เรืองอำนาจสูงสุดสามคนในเขตโซ่จ้านแต่ละคนก็คอมเมนต์กันตลอดดังนั้นตอนที่เข้าไปรวมตัวกันที่หน้าคลังสรรพวุธเทียนหลงจะไม่กล้าสู้กับเรามิฉะนั้นอีกสองคนจะใช้ประโยชน์จากสถานการณ์นี้นะลินต้งหยุดพูดชั่วคราว ยิ่งกว่านั้นแม้เขาจะคิดสู้กับเราจริงๆหุ่นผู้พิทักษ์กลืนฟ้าก็สามารถจัดการเขาได้ หุ่นผู้พิทักษ์กลืนฟ้ากู้พลังคืนมาได้มากแล้วเนื่องจากการได้รับการซ่อมแซมจากเทพจิ้งจอกเก้าหางถึงจะยากที่จะชนะจอมยุทธขุมพลังจ้วนหลุนแต่เทียนหลงก็ไม่สามารถเอาชนะหุ่นผู้พิทักษ์กลืนฟ้าแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดได้เนื่องจากหุ่นตัวนี้มีคุณสมบัติพิเศษ พี่ใหญ่น่าทึ่งจริงๆ เซียวเหยียนยิ้มรอยยิ้มให้ความรู้สึกเรียบง่ายและซื่อสัตย์เหมือนหลายปีที่ผ่านมา ถ้าเสี่ยวเตียวอยู่ที่นี่คงไม่มีปัญหาขนาดนี้หรอกไม่รู้ว่าตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้างลินต้งยืดเอวและกล่าวออกมา พี่รองเป็นคนจัดการได้ยากเขาคงดีกว่าพวกเราเยอะแหละ เซียวเหยียนเกาหัวแม้ว่าเขาจะมีตำแหน่งสูงขึ้นแล้วก็ตามแต่เขาก็ยังกลัวเสี่ยวเตียวไม่หายนี่อาจไม่เรียกว่าความกลัวที่แท้จริงแต่เพราะการฝึกในตอนแรกของเสี่ยวเหยียนเสี่ยวเตียวจะเป็นคนคอยสนับสนุนชี้แนะอยู่ตลอดดูท่าช่วงนั้นเสี่ยวเหยียนจะโดนเสี่ยวเตียวโขกสับมาไม่น้อยเสี่ยวเหยียนมองไปที่รอยยิ้มของหลินต้งเมื่อคิดถึงเรื่องนี้แต่ตัวเขาก็รู้สึกว่าพี่ใหญ่เก่งที่สุดเพราะกระทั่งพี่รองยังไม่กล้าฉวยโอกาสข่มเมื่อยืนอยู่เบื้องหน้าหลินต้ง เจ้าดูแลกองทัพสายฟ้าฟาดในช่วงนี้หน่อยนะหลินต้งยืนขึ้นเดินออกจากห้องโถงไปเสี่ยวเหยียนพยักหน้าเขารู้ว่าหลินต้งต้องเคี่ยวกรำขุมพลังจิตในช่วงนี้ดังนั้นหลินต้งไม่ควรให้ความสนใจเกี่ยวกับงานในกองทัพสายฟ้าฟาดซ้ำคลังสรรพาวุธโบราณก็จะเปิดในเร็วๆนี้เมื่อถึงเวลานั้นเขตโซ่จ้านจะเต็มไปด้วยความบ้าคลั่งหลินต้งจึงต้องพยายามสุดความสามารถเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งในเวลาที่เหลือมิฉะนั้นแรงกดดันที่เขาจะต้องเผชิญจะใหญ่หลวงมาก ในเขตโซ่จ้านหากใครประมาทก็จะถูกกินจนไม่เหลือแม้แต่กระดูกความสำเร็จทั้งหมดที่มีมาก่อนก็จะหายวับไปกับตา ปัง ลำแสงสีสายไขว้กันไปมาในโถงกว้างขณะที่คลื่นพลังจิตหน้าเกรงขามกวาดออกมาราวกับพายุเมื่อร่างทั้งสี่พุ่งผ่านร่างสูงโปร่งผิวลงบนพื้นขณะที่รอยแตกสามรอยปรากฏบนไหล่เห็นได้ชัดว่าทั้งสามมีบาดแผลค่อนข้างใหญ่ทว่าไม่มีความเจ็บปวดใดๆเกิดขึ้นกับเขาอีกแล้วเขาหันหัวเล็กน้อยร่างแสงสามร่างที่อยู่ด้านหลังกระตุกก่อนจะระเบิดออกเป็นจุดแสงระยิบระยับกระจายไปทั่วท้องฟ้าตามด้วยเสียงปั้งดังสนั่น ไม่เลวเสียงของเหยียนส่งผ่านอากาศมาเขามองไปที่หลินต้งที่ด้านล่างในที่สุดก็ยิ้มและพูดว่า เจ้าสามารถเอาชนะร่างทั้งสามของระดับเหยินได้แล้วแข็งแกร่งยิ่งกว่าครั้งแรกที่เจ้าก้าวเข้ามาในกงจักรนี้มาก แค่สามเท่านั้นเองสายตาหลินต้งมองไปที่ประตูหินที่ปิดสนิทอยู่ที่ปลายโถงเขาส่ายหน้ายังช่วยไม่ได้ช่วงนี้หลินต้งฝึกฝนอยู่ในกงจักรมหาเทพพันธนาการคลื่นจิตของเขามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องตามที่เหยียนบอกตราบใดที่เขาสามารถเอาชนะร่างจำลองระดับตี้ได้คลื่นจิตของเขาจะเทียบเท่ากับเซียนฝูซือขั้นอาวุโสเลยทีเดียว แต่ถ้าอยากมีคุณสมบัติในการต่อสู้กับร่างจำลองระดับตี้ก็ต้องเอาชนะร่างระดับเหยินสิบร่างด้วยกันในคราวเดียวเห็นได้ชัดว่าหลินต้งยังห่างไกลจากระดับดังกล่าว อย่าเร่งมากไปกว่านี้ นี่ก็จัดว่าเร็วแล้วเหยียนหัวเราะ ราชินีน้ำแข็งใช้เวลานานเท่าไหร่ที่เอาชนะร่างระดับเหยินทั้งสิบได้นะลินต้งถาม ประมาณหนึ่งเดือนเหยียนคิดสักครู่แล้วพูดลินต้งจุกจนพูดไม่ออกเขามาถึงการประทะกับร่างจำลองระดับเหยินสามร่างหลังจากผ่านไปหนึ่งเดือนแต่ราชินีน้ำแข็งนางช่างแข็งแกร่งเกินคนจริงๆทำไมเจ้าชอบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับราชินีน้ำแข็งกันเหยียนถามสวนปฏิกิริยาของหลินต้งกระด้างลงหลายส่วนแต่เขาไม่ตอบอะไร อ๋อเป็นเพราะคนรักตัวน้อยของเจ้าเป็นราชินีน้ำแข็งกลับชาติมาเกิดใช่ไหมล่ะดูเหมือนเจ้าจะกลัวเรื่องนี้อยู่บ้างนะนะดวงตาของเหยียนราวกับสามารถมองทะลุผ่านหัวใจหลินต้งได้หลินต้งยกหัวสูดลมหายใจเข้าลึกๆก่อนจะพูดเสียงเบาว่า ข้าแค่กลัวว่านางจะกลายเป็นคนที่ข้าไม่อยากจะเห็นเพราะต้องแบกรับภาระหนักขนาดนั้นถ้าเป็นไปได้ข้านี่แหละจะแบกรับภาระเอาไว้เอง เขาไม่ต้องการให้หญิงสาวที่น่ารักและสดใสต้องสูญเสียรอยยิ้มที่เขาชอบมองจากสิ่งที่เรียกว่าการกลับชาติมาเกิดไปเขาไม่ต้องการให้คนรอบข้างนั้นเปลี่ยนไปถ้าเป็นไปได้เขาก็จะยืนอยู่ตรงหน้าปกป้องนางจากปัญหาทั้งหมดจากโลกภายนอกให้ร่างของเขาค้ำยันท้องฟ้าตรงหน้านางเหมือนเมื่อครั้งที่นางพยายามจะยับยั้งศัตรูทรงพลังเหล่านั้นตรงหน้าเขา เหยียนมองไปที่หลินต้งเขาเม้มปากก่อนจะพูดเบาๆว่า เพราะฉะนั้น ต้องการก้าวข้ามราชินีน้ำแข็งคนก่อนๆในทุกๆด้านใช่ไหมอ่าเจ้าต้องรู้ว่านั่นยากเพียงไหนยิ่งกว่านั้นเนื่องจากการกลับชาติมาเกิดไม่มีใครรู้ว่าคนรักตัวน้อยของเจ้าจะกลายเป็นแบบไหนลินต้งพยักหน้าช้าๆไม่นานเขาเงยหน้าขึ้นแล้วก็ยิ้ม ดังนั้นข้าต้องการที่จะก้าวข้ามนางแม้จะเป็นเรื่องยากแต่เจ้าก็รู้ว่าข้าเป็นพวกหัวรั้น ฝึกต่อเถอะลินต้งยืดตัวขึ้นอีกครั้งเมื่อพูดจบดวงตาสงบเรียบมองไปที่เหยียนเหยียนพยักหน้ายังช่วยไม่ได้จากนั้นก็โบกมือคราวนี้มีร่างจำนอง <laughs> ร่างจำลองระดับเหยินปรากฏขึ้นสี่ร่างการต่อสู้ที่โหดเหี้ยมเริ่มขึ้นใหม่ในห้องโถงขณะที่หลินต้งนั้นฝึกอย่างบ้าระห่ำหนึ่งเดือนก็ผ่านไปอย่างรวดเร็ว หนึ่งเดือนเคลื่อนผ่านไปขณะที่บรรยากาศในเขตโซ่จ้านค่อยๆระเหยกลายเป็นไอร้อนตามแรงการไหลของเวลาข่าวลือต่างๆกระจายไปทั่วไม่ว่าข่าวกระจายออกไปอย่างไรหัวข้อสำคัญที่สุดที่ได้รับการพูดถึงก็คือคลังสรรพวุธโบราณ เมื่อมีใครพูดถึงชื่อนี้ความโลภที่ข้นครักก็จะพล่านขึ้นมาในดวงตาทุกคนในเขตโซ่จ้านจะรับรู้ได้อย่างชัดเจนว่าเขตนี้จะกลายเป็นจราจนในทุกๆสามปีเกือบจะทุกกลุ่มจะหยุดการต่อสู้แย่งชิงอำนาจในช่วงนี้จากนั้นก็จะเบนสายตาร้อนเผาไปยังคลังสรรพวุธโบราณแทน อาวุธเทพในสายตาของคนจำนวนมากคำนี้เป็นคำพ้องความหมายกับโลกที่ทรงพลังแม้แต่วัตถุชิ้นธรรมดาที่สุดก็อาจจะเปรียบได้กับอาวุธล้ำฟ้าขั้นเทพยุทธเลยทีเดียวหากโชคดีได้รับอาวุธโบราณมาบางทีอาจจะเป็นอาวุธโบราณซึ่งอยู่ในทำเนียบอาวุธล้ำฟ้าขั้นเทพบรรพกาลก็ว่าได้นี่จะทำให้ทุกคนนั้นนับอิจฉาตาร้อนได้เลยทีเดียวแม้ว่าจะต้องใช้พลังจากแผ่นจารึกศักดิ์สิทธิ์เพื่อครอบครองอาวุธที่อยู่ภายในคลังสรรพวุธโบราณแต่ในครั้งนี้ก็มีสมบัติจำนวนมากมายแม้จะมีคนเพียงหยิบมือที่จะได้รับอาวุธทรงพลังในแต่ละครั้งที่มีการเปิดคลังทว่าช่วงเวลาเดียวกันก็จะมีอาวุธล้ำฟ้าที่ไม่เลวจำนวนไม่น้อยหลุดออกมาจากคลังด้วยมีหนำซ้ำคลังสรรพวุธก็ไม่ได้กำหนดคุณสมบัติอะไรของผู้รับกับอาวุธล้ำฟ้าพวกนี้ดังนั้นทุกคนที่มีความสามารถพอก็จะสามารถแย่งชิงกันได้ตราบใดที่คนผู้นั้นได้รับอาวุธล้ำฟ้าไปก็เท่ากับการเดินทางไม่สูญเปล่าแล้วนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมการเปิดของคลังสรรพวุธโบราณจึงเป็นเหตุการณ์ยิ่งใหญ่ในเขตโซ่จ้านทุกสามปีเพื่อที่จะแย่งชิงอาวุธล้ำฟ้าจากคลังสรรพวุธโบราณทำให้หลายกลุ่มเตรียมตัวหนักหน่วงสำหรับการต่อสู้ครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นณเทือกเขาเล่ยหยวนกองทัพสีดำทะมึนยืนอยู่หน้าโถงใหญ่กลิ่นอายสังหารเข้มข้นซ่านไปทั่วทั้งบริเวณแม่ทัพทั้งแปดสวมเกราะเต็มยศยืนอยู่หน้ากองทหารที่เข้มแข็งรัศมีพลังน่าเกรงกลัวอย่างยิ่ง ท่านผู้บัญชาการเหยียนพวกเราเตรียมการเสร็จแล้วจากนี้ก็รอเพียงคำสั่งของท่าน เฉินทงมองไปที่บัลลังก์หินสูงตระหง่านด้านหน้าตรงนั้นมีร่างหอคอยเหล็กเขายืนขึ้นอย่างภาคภูมิใจรัศมีที่รุนแรงอย่างน่าตกใจกระจายเลี้ยวคลื่นออกมาจากภายในร่างของเขาดวงตาของเสี่ยวเหยียนกวาดมองไปทั่วหน่วยรบพยัคฆ์ผลาญซึ่งกำลังเปล่งรัศมีที่ดุร้ายและน่ากลัวก่อนที่แววพึงพอใจปรากฏขึ้นในดวงตาเขาพยักหน้าช้าๆเสียงต่ำลึกเอ่ยว่า มั่วโหจี้หยาพวกเจ้าสองคนดูแลเทือกเขาเลื่อยหยวนให้ดีทุกคนรวมทั้งหน่วยรบพยัคฆ์ผลาญตามข้าไปที่เทือกเขาเซินหวูรับทราบ มั่วโหวและจี้หยาที่ด้านล่างตอบกลับเสียงรึก ท่านผู้บัญชาการเมื่อไรจะได้เลิกเดินทางงั้นเหรอเฉินทงถามเมื่อพี่ใหญ่ออกจากการบ่มเพาะพลังจิตของเขาเซียวเหยียนมองไปดวงตาจับจ้องไปที่ห้องฝึกในเทือกเขาเล่ยหยวนหลินต้งฝึกฝนอย่างหนักหน่วงในสถานที่มิดชิดซ้ำยังไม่มีท่าทีจะปรากฏตัวจนถึงตอนนี้เฉินทงและคนอื่นๆพยักหน้ารับทราบพวกเขาหยุดพูดพื้นที่หน้าโถงเงียบสนิทอีกครั้งเหลือเพียงรัศมีดุดันหนาทึบลอยอ้อยอิงอยู่บนท้องฟ้า รออย่างอดทนหลายชั่วโมงดวงอาทิตย์บนฟ้าก็ยิ่งกระจายไอร้อนจู่ๆทุกคนก็รู้สึกถึงคลื่นหน้าตกตะลึงที่มองไม่เห็นกระจายออกมาจากห้องฝึกที่ห่างไกลการกระเพื่อมไหวดังกล่าวเกิดในรูปแบบไร้ลักษณ์แต่ก็เต็มไปด้วยแรงกดดันที่น่าสะพรึงกลัวโอ้ กละลอกเสียงคำรามที่เขย่าโลกของมังกรกระจายไปทั่วห้องโถงใหญ่ลำแสงที่เกิดขึ้นจากคลื่นจิตลุกโชนในภายในห้องโถงนั้นเมื่อรัศมีทรงกรดจางหายร่างสูงโปร่งก็ก้าวย่างบนท้องฟ้าไม่มีระลอกคลื่นหยวนหมุนวนรอบตัวกลับอัดแน่นไปด้วยคลื่นจิตที่ยิ่งใหญ่คลื่นจิตที่ดูเหมือนกับสายฟ้าส่งเสียงครางอย่างต่อเนื่องในทุกจังหวะฝีเท้าของเขาเฉินทงและคนอื่นๆตกใจเมื่อมองไปที่ชายหนุ่มซึ่งปรากฏตัวบนอากาศเหนือห้องโถงในใจพวกเขาจมสู่ภวังค์ไปวูบหนึ่งเมื่อจับจ้องในตาสีดำสนิทคู่นั้นที่ราวกับหลุมดำดูดจิตวิญญาณให้จมจ่ออยู่ภายใน เป็นคลื่นจิตที่น่าตะลึงนักกลุ่มของเฉินทงรีบดึงสติกลับมาอย่างรวดเร็วหัวใจแต่ละคนเต้นโครมครามทุกคนรีบลดศีรษะลงความแข็งแกร่งของขุมพลังจิตของหลินต้งได้ก้าวเข้าสู่ขั้นตอนที่ส่งผลต่อจิตใจของพวกเขาแล้ว หลินต้งจ้องมองกองทัพใหญ่ที่รออยู่เบื้องล่างก่อนจะคลี่ยิ้มคลื่นจิตยิ่งใหญ่ล่องลอยอยู่รอบตัวก็ค่อยๆคลายลงนิ้วมือแตะที่ดวงตาสีดำราวกับมีระลอกคลื่นที่เป็นเอกลักษณ์วูบไหวบนในตาของเขาดูเหมือนว่าการฝึกที่เคี่ยวกรามในช่วงที่ผ่านมาทำให้เขาได้รับผลประโยชน์อย่างอื่นมาด้วยหลังจากเข้าใจพลังจิตในร่างอย่างละเอียด ไปกันเถอะลินต้งโบกมือร่างขยับเปลี่ยนเป็นควันสีเขียวพุ่งออกไปในระยะไกล ไปเซียวเหยียนเปล่งคำสั่งเมื่อเห็นสัญญาณจากพี่ชายเขาเร่งแรงไปที่ฝ่าเท้าร่างกายเป็นลำแสงสีดำทะยานตามหลังหลินต้งไปอย่างกระฉันด้วยความเร็วปานสายฟ้าปิ้ว เฉินทงและกองทัพใหญ่ทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าระเบิดพลังออกเสียงอากาศถูกแยกออกจากกันดังขึ้นช่างเป็นภาพที่งดงามตระการตา เทือกเขาเซินหมูตั้งอยู่ใจกลางเขตโซ่จานสถานที่แห่งนี้เป็นเพียงที่เดียวในเขตโซ่จ้านที่ไม่ได้ถูกครอบครองโดยกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งไม่ใช่เพราะที่นี่ไร้ทรัพยากรตรงกันข้ามเป็นเพราะที่แห่งนี้น่าสนใจมากกว่าและส่งผลให้กลุ่มต่างๆไม่กล้าพอที่จะยึดครองที่นี่แม้แต่ขั้วอำนาจอย่างสามผู้บัญชาการปีศาจใหญ่ในเขตโซ่จ้านก็ไม่ใช่ข้อยกเว้นดวงตาแดงก่ำนับไม่ถ้วนจดจ้องไปที่สถานที่นี้อยู่ตลอดเวลาทว่าจอมยุทธหรือขั้วอำนาจที่แข็งแกร่งที่ตั้งใจจะใช้วิธีต่างๆนานาเพื่อยึดครองสถานที่นี้ก็จะกลายเป็นศัตรูของผู้คนทั่วเขตโซ่จ้านโดยไม่มีข้อยกเว้นโดยปกติเทือกเขาเซินหวูค่อนข้างรกร้างทว่าภายในไม่กี่วันสถานที่แห่งนี้ก็กลายเป็นมีชีวิตชีวามากที่สุดในเขตโซ่จ้านเลยก็ว่าได้ไม่เพียงแต่กองทัพขนาดใหญ่จากกลุ่มต่างๆในเขตโซ่จ้านเร่งรีบเข้ามาแต่ก็ยังมีกลุ่มอื่นๆที่อยู่นอกเหนือเขตบุกป่าฝ่าดงมาสถานที่แห่งนี้เนื่องจากชื่อเสียงของคลังสรรพวุธโบราณนั่นเอง ยามนี้เทือกเขาเต็มไปด้วยผู้คนหนาแน่นเสียงลมกระโชกนับไม่ถ้วนยังคงดังก้องไปทั่วคนจำนวนมากทะยานมาจากที่ไกลๆราวกับฝูงตั๊กแตนจากนั้นพวกเขาทั้งหมดก็ล่อนลงที่เทือกเขา ถึงเวลาคลังสรรพวุธโบราณเปิดขึ้นอีกครั้งแล้วสินะ ข้าละสงสัยว่าจะมีอาวุธทรงพลังโผล่ขึ้นอีกครั้งนี้ไหมเนี่ยบรรพตเก้าชั้นฟ้าครั้งที่แล้วอยู่ในทำเนียบอาวุธล้ำฟ้าขั้นเทพบรรพกาลระดับที่สามสิบสองเลยนะอ่าตอนนั้นน่ะคึกคักมากเลยเพื่อแย่งชิงอาวุธไม่รู้ตายไปมากน้อยเท่าไหร่สุดท้ายสมบัติก็หล่นใส่มือของเทียนหลง เออไม่ต้องพูดถึงการต่อสู้เลยเนาะอาวุธเหล่านี้มักตกอยู่ในมือของกลุ่มผู้บัญชาการปีศาจฝ่ายไหนจะกล้าเข้าแทรกแซงกันล่ะอืมนั่นก็ไม่อาจเป็นความจริงเมื่อเวลามาถึงทุกคนจะสูญเสียความควบคุมจิตใจเมื่อเห็นอาวุธล้ำค่าสักชิ้นหนึ่งไม่มีใครสนใจว่าเป็นกลุ่มไหนหรอกคนจำนวนมากจะพุ่งโจมตีกันแม้แต่ผู้บัญชาการปีศาจใหญ่ก็ไม่กล้าเผชิญความโกรธของทุกคนหรอกนะเสียงต่างๆนานากระจายไปทั่วเทือกเขาขนาดใหญ่ได้ยินไปในระยะไกลเลยทีเดียว ว้าทันใดนั้นเสียงลมหอบใหญ่ก็พัดมาจากขอบฟ้าท่ามกลางเสียงเซ็งแซ่ดวงตามากมายเหลือบไปมองพวกเขาเห็นคลื่นเหี้ยมหาญมหึมากวาดไปทั่วคลื่นนี้ราวกับมวลสีดำที่พุ่งเข้ามาพร้อมกับกลิ่นอายแห่งความมืดอันน่าสยดสยอง นั่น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 หน่วยรบพยัคฆ์ผลาญของกองทัพสายฟ้าฟาดเหรอเอ๊ะกองทัพสายฟ้าฟาดมาถึงแล้วเหรอมีข่าวลือว่าผู้บัญชาการปีศาจคนปัจจุบันเป็นอดีตแม่ทัพที่บ้าดีเดือดที่สุดชื่อว่าแม่ทัพเหยียน ข้าก็ได้ข่าวมาว่ากองทัพสายฟ้าฟาดปะทะกับจอมยุทธกองทัพมังกรโลหิตเมื่อไม่นานมานี้พวกเขาช่างห้าวหาญจริงๆนี่ผู้บัญชาการปีศาจใหญ่เทียนหลงก็กำลังจะมาถึง ตอนนั้นพวกเราคงได้เห็นการแสดงที่น่าจับตามองอย่างแน่เลย อืมเขาโอหังจริงๆตอนนั้นขนาดซูจงยังไม่กล้าหมิ่นเทียนหลงเลยนะทว่าผู้บัญชาการปีศาจคนใหม่เนี่ยกล้าทำก่อนที่เขาจะขยายอำนาจซะอีกฮะบ้าบินแท้ๆบทสนทนากระจายไปทั่วภูเขากองทัพสีดำทะมึนก็จัดกระบวนทัพจากระยะไกลในที่สุดก็ล่อนลงบนภูเขาตรงหน้าผู้คนทั่วบริเวณเงียบเสียงลงอย่างชัดเจนหลังจากการมาถึงกองทัพของกองทัพสายฟ้าฟาด สายตาแปลกประหลาดถูกยิงออกมาชัดว่าการเผชิญหน้าระหว่างกองทัพสายฟ้าฟาดกับกองทัพมังกรโลหิตทำให้หลายๆคนให้ความสนใจกับผู้บัญชาการปีศาจคนใหม่อย่างน่าดูชมลินต้องไม่สนใจเรื่องพวกนี้เขาเงยหน้าขึ้นมองไปยังส่วนลึกที่สุดของเทือกเขาซึ่งสามารถตรวจจับระลอกคลื่นบางอย่างจากจุดนั้นได้ความผันผวนนี้คล้ายคลึงกับของหินสืบขอคล้ายคลึงกับหินสืบทอดที่ได้สถิตอยู่ในร่างของเขา แม่ เป็นเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่ซะจริงๆดวงตาของลินต้องกวาดไปรอบตัวความประหลาดใจฉาบบนใบหน้ารังสีขนาดมหึมานับไม่ถ้วนทะยานมาจากฟากฟ้าช่างยิ่งใหญ่และงดงามมากเสี่ยวเหยียนพยักหน้าดวงตาสีแดงกวาดไปทั่วเช่นกันผู้คนบางส่วนจ้องมองเขาวูบหนึ่งแล้วรีบหันหนีอย่างรวดเร็วชื่อเสียงของแม่ทัพบ้าระห่ำที่สุดในเทือกเขาเล่ยหยวนเป็นที่ทราบกันดีในเขตโซ่จ้านใครๆก็รู้ถึงกิตติศักดิ์ความโหดร้ายของคนคนนี้ดี พวกเราพักก่อนเถอะลินต้องเอ่ยคิ้วของเขายกขึ้นหลังจากพูดจบเขาหันไปมองทางเหนือลำแสงสีแดงมหึมายิงเข้ามาในเวลาเดียวกันก็มีความกดดันเพิ่มขึ้นทั่วทั่วเขาเซินหวูจากทุกทิศทางร่างสีนี้ทำให้บทสนทนาทั่วภูเขาหยุดลงไม่นานแววตาที่มีความสุขเมื่อเห็นความทุกข์ของคนอื่นก็สาดไปที่ภูเขาซึ่งกองทัพ ซึ่งเป็นที่อยู่ของกองทัพสายฟ้าฟาด นั่นลินต้องรู้สึกถึงบางอย่างเขาประสานนิ้วมือทั้งสิบเหลือบมองใบหน้าเฉินทงข้างๆซึ่งตอนนี้อีกฝ่ายตึงเครียดจนเกินขีดจำกัดไปแล้วรอยยิ้มของเขาก็ผุดขึ้น กองทัพมังกรโลหิตกำลังจะมาถึงเหรอนี่กลุ่มของเฉินทงพยักหน้าอย่างพร้อมเพรียงดวงตาเต็มไปด้วยความกังวลและระมัดระวัง เทียนหลงเหรออ่า ลินต้งยกหัวขึ้นมองไปที่ทิศที่เป็นต้นกำเนิดของรัศมีที่กดดันดวงตาสีดำสนิทลึกล้ำยากอย่างถึง ในที่สุดร่างจริงของเขาก็มาจนได้ เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่สิบสองเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหกำลังจะปะทะหน้าเจอหน้ากันเดี๋ยวเราก็ต้องรับชมกันไปว่าลินต้งของเราจะกวนสะโอยมากขนาดไหนนะเพราะสุดเพราะปกติลินต้งเราจะกวนโอยจริงๆ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ
They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.